ใหม่ฉลองความรักครบรอบ 6 ปีกับหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์แอบคิดไหมว่าจะมีแหวนอยู่ในทุ่งดอกไม้กว่าพันดอก มุดหาแล้วแต่ก็ไม่เจอ ถ้ามีซีนคุกเข่าขอแต่งงานกันเกิดขึ้น ทางด้านผู้จัดการอย่างพี่ก้าวเข้าไปเตะตัดขาอย่างแน่นอน เผลอแป๊บเดียวก็คบหาดูใจกันมานานถึง 6 ปีแล้วสำหรับสาวใหม่ดาวิกาและเต๋อฉันทวิชช์ที่เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา ก็ได้โพสต์ฉลองวันครบรอบกันไปแบบหวานช่ำเรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบเลยก็ว่าได้ โดยมีทั้งซุ้มลูกโป่งและกุหลาบสีขาวกว่าพันดอกทำเอาหลายคนเนี่ยแอบนึกไปแล้วว่ากำลังจะมีข่าวดีอย่างแน่นอน จนล่าสุดเมื่อวานนี้เองค่ะก็ได้เจอทางด้านสาวใหม่เจ้าตัวเนี่ยก็ได้เผยถึงเรื่องนี้ว่าซีนคุกเข่าขอแต่งงานที่ทุกคนรอคอยยังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน เพราะผู้จัดการส่วนตัวอย่างพี่เกล้าน้ำพาวนั้นยังไม่พร้อมถ้าคุกเข่าตอนนี้เตรียมโดนเตะตัดขาได้เลย อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
หนูเซอร์ไพรส์นะคะ แต่ว่าหนูอะรู้อยู่แล้วเรื่องดอกไม้แต่ลูกโป่งอะหนูไม่รู้จริงๆใช่ค่ะ
ค่ะ อืม เออเออแต่งานมันออกมางานภาพมันแบบจึ้งมากน้องใหม่
ใช่ค่ะพี่คือหนูรู้อยู่แล้วแล้วหนูก็บอกพี่ก้าวว่าหนูอะขอล็อกวันนี้ไม่รับงานนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่ว่าจะอยู่กับแฟน
อ่า
คือหนูนัดแล้วว่าเราอ่ะจะแบบ ใช้เวลาด้วยกันอยู่บ้านกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือ
อืม อืม
ก็รู้อยู่แล้วว่าพี่เขาจะให้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็แบบแบบว่าล็อกเอาไว้ เพราะยังไงเราก็แบบ โหเตรียมชุดขนาดนั้นไม่แหม ไม่ล็อกไว้เลย
อ่า
เรารู้ได้ไงว่าพี่เขาจะให้อะไร
เขาบอกค่ะ
เขาบอกอ่า
อ๋อเหรอ ก็คือไม่ได้เซอร์ไพรส์เลยเหรอ
อ่า
โอ้โหพี่6 ปีไม่ต้องเซอร์ไพรส์แล้วแต่ว่าเซอร์ไพรส์แต่เซอร์ไพรส์ลูกโป่งเพราะว่านางอ่ะตลกมากเพราะว่านางมีปมเรื่องลูกโป่
ว่า อ่า ยังไ
ง
ใช่ใช่ที่ไม่บอกว่านางกลัว
ง
นาง
กลัวกลัวมันแตก
กลัวลูกมันแตกนางมีปมเรื่องลูกโป่งแล้ววันครั้งนี้นางก็เลยให้เป็น
อ่า
professional มาจัดเลยหนูก็ว่านางก็เดินวนรอบบ้านหนูแล้วก็แบบหนูก็ถามพี่เป็นไร
อ๋อ อ่า
หามุมอะไรอ่ะอ๋อหามุมวางลูกโป่ง
เออ
อืมแล้วบรรยากาศ
เป็นคำถามที่ดีมาก
รอ
เป็นคำถามที่ดีมากจริงๆเพราะมันอย่างเงี้ย
นักข่าวเขาเก่ง
ก็มีแฟนมันก็แบบ
รู้จริงเลย
เออ
รู้ว่า
อันเนี้ยรู้จริง
อุ้ยตายก็คือมีแฟนเหมือนกันนะ
เราเล่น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 
กรุณาแพน
อันนี้ถามหรืออวดนะงงมาก
ดูเลยอ่ะ คือมันปกติอะค่ะ มันก็จะพอเราคบกันมานานแล้วอะเราก็จะ first priority ของเรา
เออ
อืม
ก็คือการทำงาน
อืม
ดังนั้นมันก็จะเหมือนแบบทำงานเสร็จแล้วมาเจอกันกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันก็เหมือนแบบมันเป็นเหมือนล็อกในตารางงานเลยว่าเราทั้งคู่จะว่างทั้งวัน มันก็เลยจะเป็นอะไรที่ดีจังเลย
อืม อ่า
แล้วไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปเรื่องทีมงานนะครับ
นะ
รู้ว่าเขาจะเอาไอ้โถงบันไดนั่นนะมาทำอะไรเพราะเราต้องแจ้งที่บ้านก่อน
เออ
ไม่งั้นเดี๋ยวหมาเหมือแม่เดินขึ้นบ้านไม่ได้ นอนข้างบนห้องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เขาก็แจ้งเอาไว้ เพราะว่ามันต้องมีเหมือนต้องแจ้งรปภอะไรไว้ เพราะไม่งั้นคนจะมาจัด
คนมาจาก
ไม่ได้
เออ
เราก็จะรับรู้ เพราะว่าเขาก็บอก
วัน
พี่แม่บ้านก็จะบอกเราว่าคุณใหม่คะเดี๋ยวจะมีคนเข้ามากระโปะกันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เลย
เออวันนั้นพี่เต๋อเขาโรแมนติกขนาดไหน
ค่ะ
อืม
เขาเขิน
เออ
เขาเขินทุกปีเลยค่ะเขาเขินทุกครั้งที่ทำอะไรแบบนี้เขาเขินค่ะ
เออ อืมอืม
เพราะปกติเขาไม่ใช่คนแบบนี้อะค่ะ
เออแต่ใหม่ใหม่เขินไหม
เขาเขิน ไม่เป็นแฟนเป็น feel แบบเหมือน
อืม
เป็นแฟน
เป็นแฟนเป็น
เป็นแฟนอยู่แล้ว
เออ
แบบเหมือนต่อเขาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบเขินปะเนี่ยเขินเหรอหรออะไรแบบเนี้ยแบบแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเขินทำตัวไม่ถูก
อ่าเราเป็นสายต่อ อ่า อ่า เออ
เหมือนถ้าโพสก็จะเห็นล้วงกระเป๋า
เออแอบ
เออ
ล้วงกระเป๋าทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วล้วงกระเป๋าอย่างเดียว
เออ ทุกคนรู้สึกว่า
เขาก็พูดให้ฟังอยู่แล้วไง
อืม
ก็ไม่ค่อยแคปชั่นก็ไม่
เออ
อ๋อ
อ๋อ
ต้องจากแคปชั่นนั้นคือแบบ
ก็ได้ยินแบบนี้ทุกวัน
ไหนพูดให้ฟังหน่อยว่าเขา
ความหวานกว่านี้ใช่ปะ
เขาพูดยังไงนะ
ล้อเล่นหนูอยากเห็น react พี่ๆอย่างเงี้ยแหละ
พี่นะเออ
แค่อยากเห็น react พี่
ไม่งั้นพี่ถามว่าถ้าใหม่ต้องพูดประโยคไหนเขาเวลาเขาพูดยังไงเพราะเขานึกหน้าพี่เต๋อไม่ออกไงเพราะพี่เต๋อมีแต่มุมของขำไงถ้าเขาต้อง
พูดแคปชั่นเขาให้ฟัง
ๆใช่
พูดว่าดีใจจังเลยที่มีหนูอยู่ใกล้พี่
ไหนลอง
เออ
อันจริงๆนะหนูอยากให้เขาพูดกับหนูบ้าง
พูดหน่อย
แล้วเขาพูดไหมคำเนี้ย
เออ
เขาไม่พูดค่ะ
เอา
เอา
ไม่ถึงเขาจะอ่อนหวานเนี่ยมันจะ
ในภาษา
อย่างเงี้ย
ในการเขียน
ในเออ
ในการเขียนนะคะภาษาเขียนนะเขาจะเก่งแต่ภาษา
อ๋อเขาเป็นคนเขียนบทอยู่แล้ว
ใช่แต่ถ้าจะให้พูดอย่างเงี้ยมันจะ moment ไหนเราขนลุกกันเหมือนกันนะอะไรเงี้ยค่ะเสียงหนูทำไม่ได้อะแต่ว่าเสียงเขา
เออ อืม
เสียงสองเสียงสาม
โอ้โหเสียงเขาไปแบบค่ะ
ปะ
พี่อย่ารู้เลยเดี๋ยวพี่จะมองเขาไม่เหมือนเดิม
เออ ลองดูลองดูอ่ะลองดูลอง sample ดูเออ
ก็คือเป็น moment น่ารักของลุงใช่ไหม
น่ารักที่สุดเลยค่ะก็ให้ค่ะก็ให้แต่ว่าปีนี้ไม่มีของขวัญให้กันนะ
อืม ค่ะ
ไม่ถึงเราไม่ได้มีของเป็นชิ้นเป็นอันอะไรให้กันเลย
ตั้งใจเพื่อจะเป็นแบบนี้ไหม
ไม่อะค่ะมันเหมือนแบบไม่รู้อยากได้อะไรแล้วอะ
เออ อ่า
แค่อยู่ด้วยกันก็มีความสุขแล้ว
ไม่รู้อยากได้อะไรแล้วแค่อยู่ด้วยกันก็มีความสุขแล้ว
เออ ค่ะ
โอ้
ค่ะ
เซียว
เออ
หนึ่งแอบคิดไหมคะดอกไม้บนไดอะไรเดๆอะไรใดๆจะมีแหวนมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ แหวนม
อ๋อ
เซียวหนึ่งแอบคิด
า
หนูว่ามุดแล้วค่ะ
ไหม เออ
พุ่มดอกไม้นั่นน่ะหนูแบบซ่อนไว้ตรงไหน
เออ
อะไรเงี้ย
จะจับโปยได้เออ
ใช่แต่ไม่มีแน่นอน
ดอกไม้มีทั้งหมดกี่ดอก
พันนิดๆมั้งคะ
โอ
อุ้ยตายแล้ว
้
ใช่
เต็มเต็มบ้านเลยเนาะเออ
ก็ตรงโถงแค่นั้นตรงนั้นค่ะถ้า
เออ
พี่ก้าวผู้จัดการเขากำชับไว้เรียบร้อยแล้วว่า
ว่า
ให้บอกก่อนเหรอ
ห้าม
ถ้าสมมติเริ่มคุกปุ๊บเขาเข้าตัดขาเลย
ยังไม่
ยังเหรอยังเหรอเขายังไม่พร้อมเหรอทำไม
ทำไมอ่ะ
เขาไม่
ใช่คือถ้า
เหรอ
ปีนี้ยังไม่สะดวก
คุกเข่า ยื่นขามาปุ๊บก็คือเข้าไปเตะเลยคือไม่ให้พลิกอย่างนี้ก็ไม่ให้คุก
เออ เอ อช่วงนี้
ทำไมรออะไร
ช่วง
หรือว่าปีนี้ยังไม่สะดวก
ช่วงนี้คล่องตัวด้วย
ทำชอบใจ
คือถ้าพี่เต๋อคุกเข่าเราแกล้งเป็นลมเลยไหม
ดีไหมอันนี้ดีอันนี้ดี หนูโอเคอยู่แล้วแต่ว่าทางผู้จัดการยังอยากให้ทำงานอยู่อะค่ะก็คือนั่นแหละค่ะ
เออ เออ
คุกไม่ได้เพราะคุกปุ๊บมีวิ่งวิ่งตุ๊ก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 มาเลย
พี่ก้าวมีไปบอกพี่เต๋อไหมพี่ก้าวมีไปบอกพี่เต๋อไหมว่าอย่านะอย่าวันนี้นะอย่างเงี้ยมีไหม
อย่าเพิ่งคุก
เบรก
คือเขารู้อยู่แล้วว่าเราสองคนยังไม่ถึง
เออ
อ่า
ช่วงเวลานั้นแน่ๆอยู่แล้วค่ะแต่ก็มีแซวเล่นตลอดอะไรอย่างพี่ก้าวเห็นไหมคะเขาก็จะบอกเนี่ยเตรียมผ้าไหมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เตรียมตัดชุดผ้าไหมแบบญาติผู้ใหญ่หนูก็จะแบบเตรียมแม่ก็เตรียมผ้าไหมไปตัดแล้วเหมือนกันส่งทอและอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แบบ
เออ
ดูแล้วก็มีความสุขที่ผู้ใหญ่เขามีความสุขกับความรักของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีเวลาเด็กมีความรักและผู้ใหญ่สนับสนุนมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยอะ
ค่ะ อืม
เอาไม่งั้นพี่ถามใน
ค่ะแต่ว่า
part ถ้าพี่เต๋อต้องคุกเข่าขอแต่งงานแล้วโรแมนติกเรา จะจับโป๊ะเขาได้ไหมอ่ะ
คิดว่า
แน่นอนดูหน้าสีหน้า
คิดว่า
น่าจะนะคะน่าจะไม่รอดน่าจะจับ
น่าจะ
เออ
ได้เลยแหละ
พี่เต๋อเขาไม่เนียนเลยใช่ไหม
ไม่เนียนค่ะ
<laughs> หรือต้องมีทีม
แต่ มีตัวช่วยมีตัวช่วยไหม
สมทบเออมีตัวช่วยอาจจะรอด
ถ้าเขาเอ็กกับพี่ก้าวใช่
ถ้าเขาเอ็กกับพี่ก้าวเมื่อไหร่เนี่ย เออ
รอด
เออ
อ๋อนี่คือด่านสุดท้าย
อัน
เออ
ที่
สุดท้าย
สุดท้าย
ถ้าเขาเอ็กกันโคกันว่ามันจะเ
เออ
เออ
ก็บความลับจริงๆหนูว่ารอด
เออ
รอดเออ
แสดงว่าต้องรอที่พี่ก้าว
final ที่พี่ก้าว
ไปเนาะพี่ก้าวเนาะ
ต้อง final ที่คนรอบตัวหนูทุกคนให้ช่วย
เออ
เออ
กันเก็บไม่งั้นก็โปะแน่นอนค่ะ
เออ
แล้วสำหรับตัวน้องใหม่เองมองเรื่องงานแต่งงานเป็นยังไงบ้าง
นาน นานเลยค่ะอีกนานเพราะว่าตอนนี้ใหม่ มีสิ่งที่ใหม่อยากทำใหม่อยากแบบว่าทำเบื้องหลังสักอย่างก่อน
จ้ะ ค่ะ
ถ้าทำเสร็จเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวค่อยดูเรื่องอนาคตในเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะก็รอรุ้นรอติดตามกันต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคู่นี้กันด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์เนี่ยจะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ